เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีคนดูที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับนะคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมีเว็บสุ่ม ID เกม Free Fire มาแนะนำนะครับก็จะเป็นเว็บนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นทางด้านของสุ่ม ID เกม Free Fire นะครับเป็น ID หมวก F นะครับลด 80% นะครับก็แล้วก็จะเป็นทางด้านของ ID กล้ามท้องหัวค้างคาวนะครับราคาแค่ไม่ถึง200 บาทนะครับนะก็จะเป็นหมวก F ก็จะเป็นนี่นะครับเป็นหมวก F และปืนนะครับนะก็ลองรับราคานะครับที่เวลาเที่ยงตรงนะครับนะก็เที่ยงตรงนะครับสามารถมาสุ่มได้นะครับนะก็จะเป็นเว็บนี้นะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของนี่นะครับแลกโค้ดนะครับก็กดตรงข้างบนนะครับเป็นการแลกโค้ดนะครับนี่ครับก็จะเป็นกรุณากรอกรหัสแลกโค้ดนะครับก็ให้น้องๆกรอก โค้ดตรงนี้นะก็จะเป็นโค้ดนะครับนี่ก็เป็นโค้ดนะครับเป็นโค้ดตัวนี้นะแล้วก็ สามารถนะครับ กดคำว่าตรวจสอบทำรายการนะครับก็จะแลกโค้ดสำเร็จนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ได้มาแล้ว76 บาทนะครับนะ ก็จะได้เครดิตมาแล้วที่76เครดิตนะครับแล้วเราก็สามารถเติมเครดิตได้อีกได้นะครับนะ เพื่อมาทำการสุ่ม ID นะครับนี่ก็จะเป็น ID มากมายเลยนะครับนะก็เป็นปักธงหมวก F นะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของ ID แรๆมากมายครับเป็นเว็บสุ่มแล้วก็เป็นทางด้านของการเติมเพชรก็มีนะครับสุ่มเพชรนะก็จะเป็นอันนี้นะครับก็รองรับราคานะครับที่เที่ยงครับก็จำกัดนะครับจำกัด นะครับต่อ5 ID นะครับต่อคนแล้วก็1 ID ต่อคนอะไรประมาณนี้นะครับนะหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะอันนี้นะส่วนอันนี้ครับก็จะเป็นทางด้านของวิธีเติมผ่านนะครับของแลกของขวัญนะครับนะเป็นวิธีเติมเงินผ่านซองของขวัญนะครับตัวนี้ก็เติมกดเข้ามานะครับก็จะได้เครดิตมาแล้วนะครับตอนนี้พี่เติมมาแล้วนะครับได้เครดิตมาที่199เครดิตนะครับนะก็กดมาตรงนี้นะครับนี่ก็จะเป็นทางด้านของอันนี้นะครับสามารถสุ่มได้ตอนเที่ยงนะก็ราคาแค่199 บาทจำกัด1คนต่อ1 ID นะครับนะสำหรับ ID หมวก F และปืนนะก็พี่จะมาทำการสุ่มตัวนี้นะก็จะเป็นทางด้านของหลายอย่างเลยนะครับนะแล้วก็จะเป็นทางด้านของ ID กล้ามทองหัวค้างคาวก็มีนะครับขายแค่5 ID ต่อวันนะครับ5 ID ต่อวันนะครับสำหรับหัวค้างคาวนะครับนะพี่ก็จะทำการซื้อสินค้ามาแล้วนะครับนะ ก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแค่199 บาทเท่านั้นครับก็จะได้ทางด้านของตัวนี้ไปเลยนะครับเป็น ID หมวก F นะครับลด 80% นะครับเป็นตลาดมืดลด 80% นะก็กดตรงข้างบนไปนะครับก็จะเป็นทางด้านของกล่องนะครับนะก็จะขึ้นนะครับเป็นรหัสนะครับที่เราได้ไปนะครับของที่ได้รับนะครับแล้วก็ของที่ได้นะครับวันเวลานะครับนะ นี่ก็จะเป็นทางด้านของหมวก F และปืนนะครับนี่ก็ยินดีด้วย นี่นะครับซื้อทันนะครับ login เฟซนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของรหัสผ่านนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับให้น้องๆนะครับถ้าน้องๆได้แล้วนะครับให้คัดลอกนะครับเป็นคัดลอกไปนะครับแล้วก็จะไปเข้าทางด้านของ ID นะครับเดี๋ยวพี่จะคัดลอกแล้วพี่จะเข้า ID นะครับตอนนี้พี่ก็เข้ามาแล้วนะครับเป็น ID หมวก F นะครับแล้วก็จะเป็น ID ท่าอัพปืนมากมายนะครับนี่ก็จะเป็นทางด้านของปืนนะครับนี่เป็นมีแทบทุกกระบอกเลยครับนี่หรือว่ามีทุกกระบอกนั่นเองนะสำหรับปืนพวกนี้นะก็เราจะไปดูทางด้านของชุดนะครับว่ามีชุดอะไรมากบ้างนะครับนะก็จะเป็นทางด้านของชุดหัวขาวและหมวก F นะครับนี่เป็น ID หมวก F ที่ได้มาเมื่อกี้นะครับนี่เป็น ID หมวก F นะแล้วก็จะเป็นทางด้านของหมวกมากมายเลยนะครับนี่หัวบาวันก็มีนะครับนะแล้วก็จะเป็นทางด้านของหลายอย่างนะครับนะแล้วก็จะเป็นทางด้านของหน้ากากนะเป็นหน้ากาก หัวหน้ากากไฟแล้วก็หน้ากากนี่เลยหน้ากากหัวค้างคาวนะเป็นหน้ากากตัวนี้นะแล้วก็จะเป็นทางด้านของชุดชุดก็มีเยอะนะครับนะชุดแล้วก็หน้ากากก็มีเยอะนะครับก็จะเป็นทางด้านของหลายอย่างเลยนะอันนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับมี400ฝาอันนะครับนะ ถือว่าแรงถือว่า ID นี้ ID แรงนะครับ ID ตึงนะครับสำหรับที่พี่ได้มานะแล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นทางด้านของชุดนี่เป็นชุดหมวก F นะครับนี่สามารถ ถ้าน้องๆคนไหนได้ ID หมวก F ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับนี่ก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะเท่มากเลยนะครับนะ แล้วก็เป็นก้านทองก็มีนะครับนะนี่เกงช้างก็มีนะครับนะ ก็ ID นี้ ID ตึงนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของปืนอัพเวลนะครับแทบทุกกระบอกนะครับสำหรับปืนนะครับนะ แล้วก็เป็นชุดมากมายเลยนะครับนะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะได้นะครับก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์นะครับให้ใต้คลิปนะครับให้ไปสุ่มกันได้เลยนะครับเว็บนี้ได้จริงแน่นอน 100% นะครับนะไม่โกงไม่เกรียนนะครับสำหรับเว็บนี้สำหรับเว็บนี้นะครับนะพูดผิด <laughs> นะก็จะเป็นท่าทางหลายอย่างนะครับนะ ก็ท่าทางเยอะนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของปืนอัพก็มีนี่ M4 AK M4A1 AK มังกรอัพแล้วก็สกาไททันสกาอะไรมากมายเนี่ยแล้วก็จะเป็นทางด้านของปืนฟาร์มาสปืน XM8 อะไรก็มีนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้นะครับพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับก็ให้น้องๆนะครับไปสุ่มกันได้เลยนะครับนะเว็บนี้นะครับนะสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Join the battle. Be